ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอผลการดำเนินงาน โครงการสำนักงานสีเขียว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขากันทรารมย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขากันทรารมย์ ตั้งอยู่เลขที่ สิบแปดทับเจ็ด หมู่ แปด ถนนอุบลศรีสะเกษ ตำบลดูน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ บริหารงานโดย นายอุทัยคุณโคตร ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขากันทรารมย์ ให้ความสำคัญและใส่ใจปัญหาสิ่งแวดล้อม จึงได้สมัครเข้าร่วมโครงการสำนักงานสีเขียว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยแบ่งการดำเนินงานออกเป็นทั้งหมด หก หมวด ดังนี้
หมวดที่ หนึ่ง การกำหนดนโยบาย การวางแผนดำเนินงาน และการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง มีพื้นที่ในการดำเนินโครงการทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบ ตารางเมตร จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการ มีพนักงาน ผู้ช่วยพนักงาน คนงาน แม่บ้าน รปภ คนสวน รวมทั้งสิ้น สี่สิบสอง คน มีการแต่งตั้งคณะทำงาน คณะกรรมการฝ่ายบริหาร เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน จัดการสิ่งแวดล้อมของสำนักงาน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มีการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการ และการเลือกใช้เทคโนโลยี Green Office and Green ไอ ที เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายศุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มีการกำหนดแผนการดำเนินงาน โครงการสำนักงานสีเขียว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดเป้าหมาย และตัวชี้วัดการใช้ทรัพยากร พลังงาน ของเสีย และปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งมีเป้าหมายในการดำเนินโครงการดังนี้ หนึ่ง ลดการใช้ไฟฟ้าลง ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการใช้ไฟปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง ลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของการใช้น้ำมันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม ลดการใช้น้ำลง สามเปอร์เซ็นต์ ของการใช้น้ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ ปริมาณของเสียนำกลับมาใช้ใหม่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า ลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบจากเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้จัดทำทะเบียนและประเมินปัญหาสิ่งแวดล้อมของแต่ละแผนก กิจกรรมที่มีนัยสำคัญที่จำเป็นต้องกำหนดแนวทางแก้ไข ด้านการใช้ทรัพยากรและปัญหามลภาวะ ประเด็นปัญหาที่ส่งผลกระทบในระดับสูงสุดคือ ขวดหรือกล่องบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้ว จัดทำโครงการบ้านขอขวดของเรา เพื่อแยกขยะที่เป็นขวดพลาสติกออกจากขยะรีไซเคิล และเพื่อสร้างจิตสำนึกให้เห็นคุณค่าของขยะที่มีมูลค่า รวมทั้งการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ในการทำโครงการบ้านขอขวดของเรา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขากันทรารมย์ ได้รวบรวมกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม อาชีวอนามัยและความปลอดภัย กฎหมายสิ่งแวดล้อมท้องถิ่น ซึ่งได้แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ เพื่อประเมินตรวจสอบความสอดคล้อง พบว่ามีทั้งหมด ห้าสิบแปด ฉบับ หนึ่ง เทศบัญญัติ การจัดการปัญหาด้านทรัพยากร มีการบันทึกข้อมูลการใช้ทรัพยากรและพลังงานที่เกิดขึ้น จากการดำเนินกิจกรรมในสำนักงาน นำมาคำนวณปริมาณก๊าซเรือนกระจก พบว่าในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทียบกับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ใช้เป็นฐาน ลดลงตามเป้าหมาย มีการจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมเพิ่มเติม โดยการวางแผนการเดินทางก่อนใช้รถ เพื่อลดระยะทาง และมีการจัดการตลับหมึกที่ใช้แล้วให้เหมาะสม
หมวดที่สอง การสื่อสารและสร้างจิตสำนึก มีการประชุมเกี่ยวกับเกณฑ์สำนักงานสีเขียว ณ ห้องประชุมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขากันทรารมย์ วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกำหนดแผนการฝึกอบรมครั้งที่หนึ่ง ผ่านระบบออนไลน์ เว็บเอ็กซ์ ในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การอบรมได้กำหนดหัวข้อการบรรยาย และวิทยากรในแต่ละหัวข้ออย่างเหมาะสม ซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ได้รับเกียรติบัตรการตรวจประเมินด้านสิ่งแวดล้อมสำนักงานสีเขียว จากมหาวิทยาลัยมหิดล มีการรณรงค์และประชาสัมพันธ์ สื่อสารข้อมูลนโยบาย ปัญหาสิ่งแวดล้อม กฎหมาย เป้าหมายการใช้พลังงานและทรัพยากร การจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และปัญหาก๊าซเรือนกระจก โดยมีผู้เข้าอบรมตามโครงการจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบสอง คน ผ่านการฝึกอบรมตามเกณฑ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งมีการฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้นตามแผนการฝึกอบรม มีการมอบหมายผู้รับผิดชอบในการสื่อสาร แบ่งเป็น หก ช่องทางใน เก้า หัวข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง เฟซบุ๊ก ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขากันทรารมย์ สอง กลุ่ม ไลน์ Green Office พี อี เอ เค ที เอ็ม สาม บอร์ดประชาสัมพันธ์ สี่ ระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ ห้า Green Talk หก เมื่อมีการประชุมชี้แจง มีช่องทางในการรับข้อเสนอแนะด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกสำนักงาน โดยจัดทำกล่องรับฟังความคิดเห็น บริเวณด้านหน้าแผนกบริการและลูกค้าสัมพันธ์ พร้อมกำหนดผู้รับผิดชอบในการเปิดกล่อง และจัดทำรายงานข้อเสนอแนะเป็นประจำทุกเดือนหากมีข้อเสนอแนะด้านสิ่งแวดล้อม มีแนวทางในการดำเนินการตามผังการจัดการข้อเสนอแนะด้านสิ่งแวดล้อมภายใน เจ็ด วัน นับจากวันที่เปิดกล่อง หมวดที่ สาม การใช้ทรัพยากรและพลังงาน มีการกำหนดมาตรการในการประหยัดทรัพยากรและพลังงานดังนี้ มาตรการประหยัดน้ำ ได้ดำเนินการตรวจสอบสภาพก๊อกน้ำว่ามีการรั่วซึมหรือไม่ มีการรณรงค์ใช้น้ำเท่าที่จำเป็น และปิดก๊อกน้ำทุกครั้งเมื่อไม่มีการใช้งาน มาตรการประหยัดพลังงานไฟฟ้า ปิดสวิตช์และถอดปลั๊กเมื่อไม่ใช้งาน รณรงค์กิจกรรมตัวไปไฟดับ และปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศไว้ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส มาตรการประหยัดกระดาษ จัดประชุมผ่านระบบ พี แอล เอ็ม เอส เพื่อลดปริมาณการใช้กระดาษ และกำหนดกล่องสำหรับเก็บกระดาษรียูส หนึ่งหน้า และกระดาษรีไซเคิล สองหน้า มาตรการประหยัดเชื้อเพลิง นำระบบ จี ไอ เอส และ Google Street View มาใช้ในการสำรวจพื้นที่ ทดแทนการเดินทางออกไปยังสถานที่จริง และตรวจสอบบำรุงรักษาเครื่องยนต์ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอย่างสม่ำเสมอ มาตรการจัดประชุมและนิทรรศการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ใช้สื่อประชาสัมพันธ์แบบออนไลน์ ปริมาณการใช้น้ำเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลดลง สิบสามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การใช้พลังงานไฟฟ้าเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลดลง สิบสองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การใช้เชื้อเพลิงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลดลง สิบแปดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การใช้วัสดุสำนักงานเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้กระดาษลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และใช้หมึกพิมพ์ลดลง เจ็ดสิบสองจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ หมวดที่ สี่ การจัดการของเสีย มาตรการที่ หนึ่ง การจัดการขยะ มีการจัดวางถังขยะไว้ในพื้นที่ดำเนินกิจกรรมอย่างเหมาะสม และมีการกำหนดมาตรการการทิ้งขยะไว้อย่างชัดเจน มีเส้นทางการจัดการขยะ มีจุดพักคอยขยะ แยกประเภทขยะ เพื่อรอการจัดเก็บขยะจากเทศบาลตำบลกันทรารมย์ สัปดาห์ละสองครั้ง ทุกวันอังคารและวันศุกร์ มีการประกาศเป็นองค์กรปลอดโฟม มีการรณรงค์สร้างการมีส่วนร่วมเพื่อลดขยะพลาสติก โดยใช้แก้วน้ำส่วนตัว ถุงผ้า และกล่องใส่อาหาร มีการนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ โดยนำขยะที่เป็นเศษไม้มาทำเป็นโครงสร้างตามโครงการบ้านขอขวดของเรา การจัดการขยะเศษอาหารได้นำเศษอาหารกลับบ้านเพื่อนำไปเลี้ยงสัตว์ รายงานปริมาณขยะเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีขยะทั่วไป ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขยะอินทรีย์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ และขยะรีไซเคิล ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และขยะที่นำกลับมาใช้ใหม่คิดเป็น เจ็ดสิ สิบจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของขยะทั้งหมด มาตรการที่สอง การจัดการน้ำเสีย มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ มีการจัดทำจุดบำบัดน้ำเสีย มีมาตรการประชาสัมพันธ์ให้พนักงานล้างภาชนะที่บริเวณจุดบำบัด มีการตักและทำความสะอาดเศษอาหาร และไขมันออกจากตะแกรง และบ่อดักไขมันไปกำจัดอย่างถูกต้อง มีการตรวจคุณภาพน้ำทิ้ง ให้เป็นไปตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องกำหนดมาตรฐานการระบายน้ำทิ้งจากอาคารบางประเภทและบางขนาด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หมวดที่ ห้า สภาพแวดล้อมและความปลอดภัย จัดทำแผนการบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศ เครื่องพิมพ์เอกสาร พร้อมกำหนดหน้าที่รับผิดชอบ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขากันทรารมย์ มีพื้นที่ปฏิบัติงานจำกัด จึงกำหนดการติดหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันฝุ่น ผงหมึก แทนการจัดวางห่างจากผู้ปฏิบัติงาน กำหนดพื้นที่สำนักงานเป็นเขตปลอดบุหรี่ พร้อมประชาสัมพันธ์ รณรงค์โทษของบุหรี่ และการลดละเลิกบุหรี่ มีการตรวจวัดความเข้มแสงสว่างประจำปี และผ่านเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนด ไม่มีแหล่งกำเนิดเสียงดัง บริเวณโดยรอบสำนักงาน และจัดทำมาตรการควบคุมมลพิษทางเสียงภายในสำนักงาน กำหนดแผนกรับผิดชอบพื้นที่ภายในสำนักงานอย่างเหมาะสม และคงไว้ซึ่งพื้นที่สีเขียว มีการป้องกันสัตว์พาหะนำโรค และตรวจสอบร่องรอยสัตว์พาหะนำโรค เดือนละสองครั้ง ฝึกอบรมดับเพลิงและอพยพหนีไฟ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจัดทำทะเบียนผู้ผ่านการฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้น จำนวน ห้าสิบห้า คน คิดเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตรวจสอบความเพียงพอและความพร้อมใช้งานของอุปกรณ์ดับเพลิง อุปกรณ์แจ้งเหตุเพลิงไหม้ เป็นประจำทุกเดือน
หมวดที่ หก การจัดซื้อและจัดจ้าง ด้านการจัดซื้อมีการกำหนดผู้รับผิดชอบ พร้อมทำหนังสือแจ้งไปยังผู้ขาย เพื่อขอความร่วมมือในการสั่งซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการระบุแหล่งสืบค้น โดยจัดทำบัญชีรายชื่อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ให้สอดคล้องกับสินค้าที่ใช้จริงในสำนักงาน มีการสรุปผลการจัดซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นประจำทุกเดือน โดยสถานะการจัดซื้อสินค้าทั้งหมดสะสมในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีปริมาณการจัดซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ร้อยละ สี่สิบสองจุดหกศูนย์ ด้านการจัดจ้าง ในพื้นที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขากันทรารมย์ ไม่มีผู้รับจ้างที่ได้รับการรับรองขึ้นทะเบียนตามมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขากันทรารมย์ ได้จัดทำเกณฑ์การคัดเลือกผู้รับจ้าง ใบอนุญาตปฏิบัติงาน ข้อตกลงด้านสิ่งแวดล้อม อบรมให้ความรู้และชี้แจงนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมให้แก่ผู้รับจ้าง การจัดประชุม Green Meeting การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขากันทรารมย์ไม่มีสถานที่ให้บริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จึงมีแนวทางในการคัดเลือก โดยทำหนังสือขอความร่วมมือไปยังร้านอาหารทรีไทม์และร้านอาหารสุขเสมอ ที่มีพื้นที่ใกล้เคียงกับสำนักงาน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขากันทรารมย์มีความมุ่งมั่นดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับมาตรฐานสำนักงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมต่อไป ขอบคุณค่ะ